สวทพัทลุง FM 98 MHz อยู่เป็นเพื่อนในวันหยุด เสิร์ฟข่าวสาร สาระความรู้คู่บันเทิง ผ่านบทเพลงหลากหลาย วันหยุดเสาร์อาทิตย์ของคุณจะมีความหมาย เพราะมีเราเป็นเพื่อนกับรายการเพื่อนกันวันหยุด
นะคะ คุณฟังขาเพื่อนๆเนาะมาฟังกันในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 กันสักนิดนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะรัฐบาลก็ได้มีการเปิดให้เราเนี่ยเดินทางเพื่อที่จะมาจะเริ่มจะล่องนะคะช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานะแล้วก็ได้มีการคาดการณ์ของกระทรวงสาธารณสุขออกมาว่าหลังปีใหม่เนี่ยจะมีการพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะคะมากขึ้นนะก็เป็นไปตามที่กระทรวงสาธารณสุขก็มีการคาดการณ์เอาไว้จาก 3,000 นะถ้าติดตามตัวเลขนะ 3,000 ว่า 5,000 7,000 แล้วก็วันนี้นะครับและก็เรียกว่าเนี่ย2วันที่ผู้ติดเชื้อของประเทศไทยเราอยู่ที่ 8,000 ว่านะคะคุณฟังคะ ถึงว่าจำนวนจะผู้ติดเชื้อจะสูงขึ้นแต่ยังมีการระบาดในลักษณะแบบเป็นคลัสเตอร์เท่านั้นนะคะคุณฟังคะตอนนี้รัฐบาลได้เตรียมความพร้อมในด้านของสาธารณสุขเพื่อที่จะรับมือกับผู้ติดเชื้อที่มีแนวโน้มที่สูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นระบบการรับแจ้งเหตุนะคะการคัดกรองการคัดแยกผู้ป่วยการรักษาตามระดับความรุนแรงของอาการแล้วก็การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยรวมไปถึงการเตรียมความพร้อมของโรงพยาบาลหลักโรงพยาบาลสนามนะคะแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยนะคะจำเป็นต้องมีการป้องกันตัวเองอย่างเข้มงวดที่สำคัญต้องฉีดวัคซีนตามที่หน่วยงานสาธารณสุขเขาแนะนำเพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการติดเชื้อแล้วก็ลดการแพร่ระบาดไปยังคนอื่นด้วยนะคะและวันศุกร์ที่ผ่านมานะศุกร์ที่7มกราคมนะคะศบคชุดใหญ่ก็มีการประชุมแล้วก็มีการแถลงออกมาในการที่จะมีการยกระดับมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ยกระดับการเตือนภัยเป็นระดับที่4ก็คือกำชับให้พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยค่ะงดในเรื่องของการรับประทานอาหารนั่งกินข้าวรวมกันงดนั่งกินเหล้าในร้านงดการเข้าสถานที่เสี่ยงทุกประเภททุกอย่างเลยนะคะเลี่ยงข้าวแขกคนที่อยู่นอกบ้านแบบนี้ค่ะงดการรวมกลุ่มทำกิจกรรมรวมกันลดการใช้รถโดยสารขนส่งสาธารณะงดไปถึงงดถึงการเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็ถ้าหากว่าจะมีการเดินทางเข้าประเทศก็จำเป็นต้องมีการกักตัวนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็จะมีการยกระดับพื้นที่จังหวัดต่างๆนะคะทั่วประเทศของเราตอน ตัวประเทศไทยของเราตอนนี้เป็นพื้นที่สีส้มทั้งหมด69 จังหวัดนะคะแล้วก็จะมีที่เหลือ8 จังหวัดอันนี้จะเป็นพื้นที่นำร่องหรือว่าพื้นที่สีฟ้าพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวนะคะ8 จังหวัดแล้วก็นำร่องในบางพื้นที่อีก18 จังหวัดนะคะก็จะเริ่มบังคับใช้วันนี้เหมือนกันค่ะคุณฟังข่าววันนี้นะเริ่มบังคับใช้วันนี้วันที่9มกราคม 2565 แต่เดี๋ยวจังหวัดพัทลุงก็น่าจะมีการออกประกาศมาอีกหนึ่งฉบับนะคะเร็วๆนี้และเพราะมีการปรับของศบคชุดใหญ่ก็ต้องมีการอิงจากศบคชุดใหญ่เนี่ยแหละค่ะในแต่ละพื้นที่ออกมาด้วยนะคะคุณฟังค่ะเดี๋ยวรอติดตามเนาะ แต่ คนที่มีความจำเป็นต้องเดินทางไปต่างจังหวัดสามารถที่จะเดินทางได้ตามปกตินะคะแล้วก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะนี่ก็คือในเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด -19 เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกก่อนนะประเทศไทยของเรามีการเจอตัว โควิด -19 ที่มีการกลายพันธุ์หรือว่าโอมิครอนเนี่ยแหละค่ะคุณฟังค่ะแล้วก็มีการเดินทางเนาะก่อนหน้านี้นะคะเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตัวเลขก็จะเพิ่มมากขึ้นแต่ไม่ต้องตกใจบางคนเนาะตกใจนะตกใจวีตกกังวลเป็นโน่นเป็นนี่จริงๆแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องไปโทษคนนู้นคนนี้ว่าตัวเลขขึ้นสูงนะคะคุณฟังค่ะแค่เรายกการ์ดของเราให้สูงเอาไว้นะคะใส่หน้ากากเว้นระยะห่างล้างมือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะการฉีดวัคซีนนะคะท่านไหนที่ฉีดเข็ม1เข็ม2แล้วตอนนี้พอมีเชื้อกลายพันธุ์ออกมาโอมิครอนเป็นเนี่ยเราต้องฉีดเข็มที่3หรือว่าเข็มกระตุ้นเนี่ยแหละค่ะคุณฟังค่ะเดี๋ยวจะมีเหตุผลว่าไสเราต้องฉีดเข็มที่3แล้วเราต้องฉีดเข็มที่3เข็มกระตุ้นต่อใดจะมีรายละเอียดตัวนี้มาแลงให้ฟังให้เพื่อนๆฟังนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอมีการกลายพันธุ์ของโอมิครอนเป็นนี้นะคะทุกหน่วยงานนะคะคุณฟังค่ะทุกหน่วยงานเลยให้ความสำคัญมากๆซึ่งตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้สร้างให้ถูกเล่าทับนะคะไม่ว่าจะเป็นกอรมนตำรวจโดยเฉพาะกองกำลังป้องกันชายแดนทางบกทางน้ำปฏิบัติหน้าที่ด้วยความไม่ประมาทนะคะอย่างตรึงกำลังคุมเข้มมาตรการเฝ้าตรวจนะคะสกัดกัน คนที่ลักลอบเข้าเมืองรวมไปถึงสินค้าผิดกฎหมายทางชายแดนแล้วก็พื้นที่ชั้นในต่อเนื่องเข้ามานะคะอ่ะนี่ก็คือเป็นการเขาเรียกว่าควบคุมคัดกรองโรคอย่างเคร่งครัดนะคะคุณฟังค่ะเป็นการยกระดับแล้วก็เตรียมพร้อมโรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเพื่อที่จะรับมือกับโอมิครอนนั่นเองนะคะ